พี่น้องครับ เบิ่ง โอ้ย มาเก็บเห็ดนะ ปิดวง ปิดวง ปิดฤดูกาลแล้ว
หยุดแล้ว พักผ่อนซะวันนี้
คนไม่ไปเก็บรอบ
โอ้ย
นี่ก็ได้หน่วยนะเนี่ย
พี่น้องมาเก็บเห็ดพะนะ เนี่ย มายามแลงมันบ่เกิด มันเกิดยาม พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะทางไปหม่องอยู่หม่องเซาพี่น้อง อยู่นำดงนำป่าเด้ พ่อใหญ่วันบ่มักเมืองปานใด มักป่ามักดง กำลังเดินทางครับ ตีนเขา ตีนเขาปลายบัดพี่น้อง เขาปลายบัด มันขึ้นนั่นโคกเมืองติ เห็นบ่ บ้านโคกเมืองครับ เขตอำเภอประโคนชัยครับ จะเป็นรอยต่อกับบ้านยายแย้ม ตำบลยายแย้ม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ โอ้ ล่ะทางไปหม่องพักหม่องเซา ปิดวงทั้งหลายเขาเจ้าไปเมืองแม่ เจ้าของมาท่งมา เจ้าของมาป่า เอ๊ะ บ่แล้วแลงอันนี้ติจะมาหลายคักแท้ เอ้อ คือหลายคักแท้ เอา แต่ปีกายมันบ่ได้ซุ่มนี่ มันบ่ใหญ่ มันบ่ใหญ่แหม ตอนนี้ก็ได้เนาะ
รถข้างนอก
เปิดรถก่อนครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับ หวัดดี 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 ฮอดแล้วครับ นี่แหละหม่องอยู่หม่องเซาพี่น้อง เป็นตาอยู่บ่ เออ ปากทางบ้านภาชี บ้านภาคี บ้านภาคี หม่องพาพ่อใหญ่มอดกับทีมงานมากินข้าวเทื่อหนึ่งอยู่นี่ ที่ว่าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่แหละ อยู่หม่องนี้แหละครับ ตีนเขาปลายบัดครับ นี่ครับ ภูเขาอยู่นี่ หม่องเก็บเห็ดอยู่นี่แหล้วพี่น้อง หม่องเก็บเห็ด หม่องอยู่หม่องเซาอยู่นี่แหละครับ ปิดฤดูกาลที่แล้ว พ่อใหญ่วันมาอยู่นี่ตั้ง 2 เดือนกว่าครับ สุดยอดบ่บรรยากาศ มานอนให้ยุงกินอยู่นี่แหละพี่น้อง ส่ำนี้บ่ปานใด แต่ยามมื้อแลงยุงหลายคัก ป๊าด บักถั่วบัดนี้ บักถั่วสุดยอดเลย เป็นบ้านอันของพี่ชายใหญ่ พ่อใหญ่วันนี่แหละครับ เพิ่นมาอยู่พี้กันหมดแล้ว ไปร้อยเอ็ดก็บ่มีหม่องว่าเป็นตาอยู่ครับ พุ้นล่ะบักถั่วพี่น้อง บักถั่วเกิดย้อยยำยางเลยนี่ สุดยอดบ่ บักถั่ว บักแตง ลาวปลูกไว้ซุแนวเด้ บักถั่ว บักแตง อันนี้ป่าบักถั่ว อันนี้ต้นลำไยครับ ต้นเงาะก็มี น้อยหน่าหรือบักเขียบก็มี ทุเรียนก็มีครับ พุ้นล่ะ ต้นบักสีดา นี่บักเขือนี่ได้ซุป อีหยัง หมากหยัง มีหน่วยอยู่ติแล้วนี่ ต้นไหน ต้นนี้ติ เอา เพิ่นว่าบักเงาะมีหน่วยพะนะพี่น้อง ไปส่องเบิ่งแหมเฮา <coughs> อ้ายลาวว่าบักเงาะมีหน่วยพะนะ ไสเดี๋ยวนี้ เป็นหน่วยจั่งใด หน่วยบักเงาะ มีจักต้น หายามบักเงาะกันพี่น้อง เพิ่นว่ามีพะนะ ต้นนี้ปรากฏว่าคือสิแม่นลูกหลานซิมหมดแล้วล่ะ คือบักเขียบข้าวโพด โอ้ย มีซุแนวพี่น้อง อุดมสมบูรณ์คัก คันมานี่ แต่ปีที่แล้วฝนฟ้าอากาศมันบ่ค่อยเอื้ออำนวยปานใดครับ บ่ค่อยตกดีปานใด ที่จริงแถวนี้มันเป็นบ้านเมืองที่เขาเจ้าฝนดีนี่ครับ อุดมสมบูรณ์นี่ แต่ปีนี้ ปีที่แล้วครับ ที่ผู้ข้ามาอยู่ฝนบ่ค่อยตกมา อันนี้คือตีนเขาครับ ขึ้นปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ปีกายผู้ข้ามาหลงเขาอยู่นี่แหละพี่น้อง หลงบ้านขึ้นไปเก็บเห็ดนำพี่น้อง นำเพิ่น ขึ้นไปเก็บนำเพิ่น หลงอยู่นี่เกือบ 4 ชั่วโมงพี่น้อง ออกมาบ่เป็น จะว่าออกไปป่องไหน หลงบ้าน แปะค่ำ ขึ้นไปช่วงประมาณ 11 โมงอะ กลับลงมากับ 4 โมงครับ ประมาณ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงครับ ออกจากป่าเลย บักเขียบมีอยู่แต่บ่ทันได้สุก อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว เขาปลายบัดพี่น้อง พี่น้องผู้บ่ฮู้จักก็ไปเบิ่งในเสิร์ชในกูเกิลก็ได้ครับ เขาปลายบัดมันนี่อยู่รอยต่อระหว่างตำบลจระเข้มาก บ้านโคกเมืองครับ กับบ้านยายแย้มวัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ ก็อยู่ใกล้เขาพนมรุ้งพี่น้อง เหลียวเห็นอยู่ ห่างจากเขาพนมรุ้งประมาณ 3 ถึง 4 โลนี่แหละครับ เขาอีถิ่นคือว่าเอาซี้นไว้ติลุง เดี๋ยวมันโทร มันบอกผมแล้ว เดี๋ยวมันออกมา เดี๋ยวให้มันกลับมาพี้ มื้ออื่นยังสิเข้าไปเทื่อเดียว มันค่ำแล้ว ทีแรกว่าสิไปลงพู้น ลงอันละหานทรายเลย รถมันไปบ่ฮอด บ่มีรถไปเลย ก็เลยลงนี่ ก็เลยลัดมานี่ให้พ่อใหญ่บันไปครับ พุ้นล่ะ หมูหมากาไก่พี่น้อง คันบ่มีซี้นก็สิแล้วแลงย้อนซุมอยู่นี่แล้วนี่ <laughs> แม่นเป็ดซุมปีกายบ่นี่ ซุมน้อยๆ เห็นบ่
มันสิไปอยู่หยังโดนปานนั้นซุม
เอ้า มันก็ใหญ่ ใหญ่แล้วเด้ล่ะ
ใหม่ขึ้น
ใหม่คือเก่า
ใหม่อะเนาะ
ใหม่อยู่ ก็รุ่นน้อยๆ ว่านั่นล่ะ
เอ๊ะ ของอีถินมีอันนั้นเนาะวะ ผมบ่กินเด้อันนี้ แกงเห็ดนั่นเด้อป้า กินนะ บ่บริโภค บ่ถนัดปานใด พี่น้อง สุดยอดนี่ เก็บตอนไหนนี่ป้านี่เห็ด
เก็บเบิ่งเที่ยงลงบ่ายนี่ เก็บแล้วมาล้างไว้
แกงเห็ดเด้อ ข้อยบ่กิน
ก็พ่อใหญ่จ้อยอยู่หั่นได้วางปดหนึ่งล่ะ นี่ยืนแยงๆ อยู่ซื่อนี่
เขาแกงกินหั่น เขาแกงกิน
จ้อยกำแพงเพชรน่ะ บ่ได้ถามลาว เครื่องเสียงลาวยังบ่
อีตา ของอีตาเคยเก็บก็เล็กน้อย
เดี๋ยวบักเขือเอามาจากอันป่าหม่องที่ผมไปถ่ายมาหั่นนี่ครับพี่น้องนี่ สุดยอดบ่ อุดมสมบูรณ์ครับบ่ โจดหรือหน่อไม้นี่
โจดตุ้มเอาได้นั่น
หน่อโจดครับพี่น้อง บักเขือหน่วย บักเขือหน่วยส่ำบาตรพระนี่ล่ะพี่น้อง เคยเห็นบ่ บักเขือใหญ่อะ ซุปหน่วยหนึ่งกินอยู่ 3 มื้อ มันปรุงบ่แซ่บก็เลยกิน 3 มื้อ <laughs> เนี่ย มันมีลูกคือมันเป็นขี้กระตือกนี่ คือท้องไข่ของป่องของสั่นตัวนั้น ว่ากินข้าวอิ่มพะนะ เอ๊ะ บริวารพ่อใหญ่เหมียนเต็มเลยว่าบัดนี้
มันบ่ตายมัน
สุดยอดแฮง
ดับแนวสามตัวดี
สามตัวสี่ตัวแล้ว
ออกไปบ้าน
กำลังเฮ็ดแนวกิน มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง แกงเห็ดครับ แกงเห็ดกับลาบซี้นครับ นี่แหละยามมื้อดีคืนดี ยามวันพระวันศีล หรือว่ามื้อใดอากาศดีๆ ผู้ข้าสิขึ้นไปซื่อนี่ครับ มันสิมีถ้ำอันหนึ่งอยู่ซื่อนี่ครับ ถ้ำหลวงพ่อเกียรติเพิ่นเฮ็ดไว้ ปีกายนี่เที่ยวขึ้นไปนี่แหละครับ เที่ยวขึ้นไปไหว้พระสวดมนต์ ไปนั่งสงบ ไปนั่งสมาธิอยู่นี่ผู้เดียวครับ ไต่ขึ้นไปนี่ประมาณ 200 เมตรครับ ขึ้นไปซื่อนี่แหละ มันสิมีถ้ำอยู่หั่นครับ ปีนี้ก็สิขึ้นไปคือเก่าครับ เพราะว่ามาอยู่นี่มันก็สิเรียกหม่องนี้มันสงบดีเด้พี่น้อง เงียบสงบดีดี เฉพาะยามคืนเด้ ยามเว็นซุมเขาเจ้ามาเก็บเห็ดนี่บ่สงบเด้ครับเนี่ย นี่คือทางขึ้นไปเก็บเห็ดนะครับ ทางขึ้นไปเก็บเห็ด พี่ชายกับพี่สะใภ้เพิ่นก็อยู่นี่แหละ เพิ่นนอนอยู่นี่ตลอด เพิ่นนอนอยู่นาครับ หัวไฮ่ปลายนา เงียบสงบดี บ่เข้าไปในบ้านดอก อยากไล่ นี่ครับ หม่องอยู่หม่องเซา ป่าเก็บเห็ด แต่ว่าค่ำมายุงหลายพี่น้อง เพราะมันอยู่ในป่าเนาะ ยุงหลายหลาย ยุงนี่คักโพด ต้องมีมุ้งครับ นอนอยู่นี่ บ่มีมุ้งนี่ อันตรายแฮง ป่าเก็บเห็ด ยุงมีทุกสายพันธุ์ครับอยู่นี่ <laughs> เป็นป่า เอา โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ถ่ายบรรยากาศหม่องมาพักมาเซา พ่อใหญ่วันก็อยู่นี่แหละ 2 เดือนกว่าพุ้นละ จั่งสิไปพ้อพี่พ้อน้องก็ติด ฝากพี่น้องเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อครับ มาอยู่จั่งซี้ก็ได้ มีหยังก็สิถ่ายสู่เบิ่งล่ะ ยามเข้าในเมืองในบ้าน ในเมืองในนา ไปตลาดตะลีก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ